เอากันสวัสดีนะครับผมเพื่อนๆนะครับเนาะเอาเป็นจังได้นะครับผมเอาเฮากะสำหรับในคลิปนี้เนาะเฮากะสิไปที่ลาวพัฒนาของเฮาคือเก่านะครับเนาะในงวดต่อไปก็คืองวดวันที่ 20 นะครับวันศุกร์ที่ 20 ธันวาคม 2567 นะครับ เอานะครับเพื่อนๆจัดหรือยังจัดหรือยังนะครับเนาะ10 งวดแล้วเด้อ10 งวดแล้วนะครับเพื่อนๆเนาะ10 งวดแล้วนะครับผมอย่ามัวโอเอลังเลใจนะครับผมความโอเอลังเลใจเป็นบ่อเกิดแห่งความไม่แน่นอนผลสะท้อนติดตามมาก็คือความผิดหวังนะครับ เอาเพื่อนๆกันเรารีบๆฟ้าวๆเข้านะครับเนาะนะครับงวดนี้เป็นงวดที่ 10 แล้วนะครับเพื่อนๆเนาะนะครับที่เฮาได้จับเพื่อนๆไปนะครับเนาะตัวกากบาทก็ไม่มานะครับเนาะแถวใดที่เฮากากบาทก็บ่มานะครับเนาะไปที่ตามแต้มดับนะครับเนาะก็ไม่มานะครับก็มาที่นะครับ แถว0แถว2แถว0แถว2แถว3แถว4แล้วก็แถว8นะครับเนาะนะครับ ที่เราแต้มสีนี่นะครับเนาะนะครับในงวดนี้นะครับเราก็ลุ้นบนล่างนะครับก็มาที่2ตัวบนนะครับในงวดนี้เนาะนะครับ มาที่2ตัวบนนะครับเลขออกไปที่74137นะครับ มาที่คู่บนนะครับ41นะครับเนาะ41มาที่คู่บนนะครับเนี่ยครับตัวที่เราแต้มสีเนาะนะครับก็คือตัวนี้นะครับ ตัวที่เราแต้มสีคือตัวนี้เนาะ41นะครับ41นะครับมาที่ตัวแต้มสีเลยนะครับ นี่ครับ41นะครับเนาะเข้าไปที่41นะครับงวดนี้เป็นงวดที่10นะครับ เป็นงวดที่10นะครับ บอกค่อยออกไปไหนงวดที่10นะครับ งวดนี้เป็นงวดที่10นะครับก็ถูกนะครับ ถูกนะครับ นะครับตัวนี้นะครับเข้าไปที่คู่ บนนะครับเนาะทั้งหมดนี่นะครับเนาะนะครับเฮากะ เน้นให้เพื่อนๆไปที่ตัวแต้มสีนะแต่แต้มสีนะครับ แล้วก็เฮาแนะนำให้เพื่อนๆเอาหมดนะครับ เอาหมดทั้ง36คู่นะครับแต่ว่านะครับตัวที่มันเหลืออยู่ในนี้นะครับเนาะก็ลองไปนะครับตัวละน้อยๆไป นะครับแต่ว่าตัวแต้มสีนี่ก็จะประมาณ10 บาทนะครับ ตัวที่ไม่ได้แต้มสีก็5 บาทประมาณนี้นะครับประมาณนี้เนาะนะครับ เพื่อนๆว่ากลับผมว่าไม่ต้องกลับนะครับไม่ต้องกลับนะครับไม่ต้องกลับนะครับชุดตรงไปเลยงวดนี้เป็นงวดที่10ไม่ต้องกลับเข้าตรงไปเลยนะครับ ครับเนาะ เอานะครับ เอานะครับผมสำหรับในงวดนี้นะครับผมเฮากะสิไป เบิ่งกันเลยเนาะว่าสิได้ออกมาเป็นแบบใดนะครับผมไปที่หลักสิบหลักหน่วยเลยนะครับเนาะ นะครับผมอันดับแรกนะครับเฮาสิไปที่หลักสิบนะครับหลักสิบของเฮานะครับเนาะ นะครับไปที่หลักสิบก่อนเลย นะครับหลักสิบนะครับ นี่คือหลักสิบ นะครับ เป็นงวดที่37นะครับงวดต่อไปเป็นงวดที่38เนาะ นะครับ ในงวดที่ผ่านมาเนี่ยเข้าบนล่างนะครับเนาะ นะครับเลข4ไปที่หลักสิบบนเลข3ไปหลักสิบล่างเข้าบนล่างเลยในหลักสิบในงวดนี้นะครับประมวลผลออกมาแล้วได้ไปที่56789023นะครับ นะครับนี่คือหลักสิบนะครับเนาะนะครับต่อไปหลักหน่วยนะครับหลักหน่วย นะครับหลักหน่วยของเรามาเลยนะครับเนาะ นะครับในหลักหน่วยนี่นะครับเนาะก็90งวดแล้วนะครับในหลักหน่วย90งวดแล้วนะครับ ในงวดล่าสุดนี่นะครับเนาะก็เข้าบนล่างนะ เลข7ไปหลักหน่วยล่างเลข1ไปหลักหน่วยบนนะครับเนาะเข้าบนล่าง ทั้งหลัก10หลักหน่วยเลยนะครับวันนี้ประมวลผลออกมาแล้วได้ไปที่1 2 3 4 5 6 7นะครับ นะครับเนาะ นะครับเนาะนี่ครับเป็นหลักหน่วยนะครับเนาะหลักหน่วยในงวดนี้ได้มาที่เรียบร้อยนะครับเนาะ เอานะครับจับคู่กันเลยนะครับเนาะจับคู่กันเลยนะครับ นะครับเนาะเฮากาสีแดงมาเป็นแบบนี้นะครับเนาะนะครับผมสำหรับในงวดนี้นะครับ นะครับ ออกมาเป็นแบบนี้ต่อไปนะครับ พระเอกของเรามาเลยนะครับพระเอกของเราเนี่ยโอ้โหนะครับเนาะเดินยาวมากๆเลยนะครับพระเอกของเรานะครับ ทำหน้าที่อย่างดีมากเลยก็คือพระเอกของเรานะครับเนาะ ในงวดล่าสุดนี่นะครับก็มาที่2ตัวนะครับ1 2 4 6มา1กับ4แต่ว่าจับคู่กันมาเนาะจับคู่กันมานะครับ4 1เลยคู่กันมานะครับเนาะ สำหรับงวดนี้นะครับเป็นงวดที่127นะครับเข้าต่อเนื่องกันมาในช่วงล่าสุดใน10งวดนะครับงวดนี้เป็นงวดที่11เข้าต่อเนื่องนะครับเนาะนะครับงวดที่127นะครับเข้าต่อเนื่องมานะครับเนาะแต่ว่าถามมันพักนะครับมันก็จะพักเพียง1งวดแล้วก็เดินต่ออีก10 15 12 15 16นะครับ12 16 10 16แล้วก็32นะครับยาวที่สุดคือ32งวดแล้วก็พัก1งวดแล้วก็เดินต่ออีก16งวด เดินต่อ16งวดแล้วก็พักอีก1งวดแล้วก็เดินต่อ12งวด นะครับเดินต่อ12งวดเนาะนะครับแล้วก็เดินต่อมาอีก นะครับในงวดล่าสุดนี่นะครับก็เดิน ต่อมานะครับเนาะหลังจากพัก1งวดแล้วก็เดินมาอีก10งวด งวดนี้เป็นงวดที่11เนาะนะครับงวดที่11นะครับผมในงวดนี้นะครับประมวลผลออกมาแล้วเดี๋ยวเป็น6791พระเอกของเรานะครับ6791นะครับ เอานะครับ6791นะครับในพระเอกของเราเนาะ6 7 9 1เอานะครับผม6 7 9 1 4ตัวเนี่ยนะครับเราจะวงไปที่ตัวที่มี6 7 9 1นะครับ6 7 9 1เราจะวงทั้งหมดเลยนะครับ6 7 9 1นะครับเนาะนะครับ ครับ 6 7 9 1นะครับ 51ก็จะมี1เนาะ51ก็จะมี1นะครับมี1 51มี1เนาะมี1ครับ แล้วก็ นะ52บ่มี53บ่มีนะครับ54ไม่มี55ไม่มี56มี6นะครับ57มี7นะครับ แล้วก็6ทั้งหมดเลยนะครับ6ทั้งหมดเลยนะครับมี6นะมี6มี6นะมี6นะครับ ตัวนี้ก็จะมี6นะครับ71ก็มี1นะมี1มี7นะครับมี7เนาะทั้งหมดเลย มี7นะครับ ครับ81ก็จะมี1 82ไม่มี83ไม่มี84ไม่มี85ไม่มี86ก็จะมี6 87ก็จะมี7นะครับ9นะครับ9ก็ทั้งหมดเลยนะครับมี9นะครับ มี9เนาะ นะครับ01ก็จะมี1นะ02ไม่มี03ไม่มี04ไม่มี05ไม่มีก็จะมี06ก็จะมี6 07ก็จะมี7 นะครับแล้วก็21ก็จะมี1นะ22ไม่มี23 24 25ไม่มี26ก็จะมี6 27ก็จะมี7นะครับแล้วก็31ก็จะมี1นะครับ แล้วก็32ไม่มี33 34 35ไม่มีนะครับเนาะก็จะมี36ก็จะมี6 37ก็จะมี7ตัวเดิมนะครับเนาะนะครับนี่นะครับเนาะเฮาก็แสดงว่าเป็นแบบนี้นะครับ เฮานับเบิ่งเลยนะครับได้จักคู่นะครับเนาะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31 32 33 34 35 36ได้ซ้ำเก้า นะครับ36คู่ นะครับ36คู่ซ้ำเก่านะครับเพื่อนเนาะนะครับตัวนี้นะครับ36คู่ก็เหมือนงวดที่ผ่านมาในจัดชุดเต็มไปเลยนะครับเดี๋ยวเราสิแยก36คู่นี้ออกมาเนาะนะครับ เนาะ เอากะสิจับแยกออกมานะครับเนาะก็จะเป็นแบบนี้นะครับเนาะก็จะเป็น36คู่นะครับในตัวนี้เนาะนะครับ ก็คือชุดนี้เลยนะครับเป็นชุดเต็มนะครับเนาะ การจัดชุดเต็มไปเลยนะครับเนาะลุ้นบนล่างนะครับในงวดที่ผ่านมานั้นเขาเลข เขาครั้งเดียวเนาะเขาครั้งเดียวนะครับยังไงก็ถูกนะครับต้องถูกอย่างเดียวเท่านั้นนะครับ สำหรับเลขชุดนี้นะครับ10งวดนะครับต่อเนื่องมานะครับเนาะ นะครับงวดนี้เป็นงวดที่11นะครับงวดที่11ได้เท่าเดิมนะครับได้เท่าเดิมเนาะ36คู่ นะครับ ได้เท่าเดิม นะครับ36คู่ นะครับ นี่นะครับเนาะในชุดนี้ นะครับ ถ้าเราจับตัวเด่นนะครับเนาะถ้าเราจับตัวเด่นในงวดที่ผ่านมาเขาจับตัวเด่นกับเขานะครับเนาะ ตัวเด่นของเราก็เข้าไปที่41นะครับที่เข้าจับแต้มนะครับจับโดยแต้มนะครับ จับโดยแต้มนะครับเอานะครับผมในคลิปนี้นะครับเดี๋ยวห้องกระสี นะครับผมมาจับแต้มเลยนะครับจับแต้มเลยนะครับสำหรับแต้มในงวดนี้นะครับเราก็จะไปใช้นะครับแต้มในสูตรที่ 1นะครับเนาะสูตรที่1นะครับเราจับแต้มนะครับเข้าสีวงสีแดงเลยนะครับ ในสูตรที่1นะครับเนาะ ก็คือชุดนี้นะครับเนาะ นะครับชุดนี้เดินมาทั้งหมด93งวดนะครับ92งวดเนาะ นะครับ นี่คือแต้มนะครับเนาะสูตรที่1ในงวดที่ผ่านมาเนี่ยครับเนาะแต้ม5ไปที่คู่บนแต้ม0ไปที่คู่ล่างเข้าบนล่างนะครับเข้าบนล่างมาหลายงวดนะครับติดต่อกันมาเลยนะครับ เลขสูตรนี้นะครับ90งวดนะ93งวด งวด92พันไปงวดนี้เป็นงวดที่93ประมวลผลออกมาแล้วนะครับในแต้มได้ไปที่6780 1345 6780นะครับ1345โอเคถูกต้องเนาะ นะครับ6780 1345นะครับ เนาะ6780 1345แต้มนะครับ6 7 8 0 1 3 4 5 8ตัวนะครับเอาตัวไหนเข้าแต้มนะครับห้องสีวงสีแดงเลยนะครับเนาะ เราจะวงสีแดงตัวที่เข้าแต้มนะครับ51นะครับ51เข้าแต้ม6 51เข้าแต้ม6เนาะตัวแรกเลยนะครับ51เข้าแต้ม6เนาะ51เข้าแต้ม6 51เข้าแต้ม6เนาะ51 56แต้ม1 57แต้ม2ไม่มีนะครับ61แต้ม7นะครับ61แต้ม7 62แต้ม8 63แต้ม9ไม่มี64แต้ม0 65แต้ม1 66แต้ม2ไม่มี67แต้ม3นะครับ71 71แต้ม8 71แต้ม8 72แต้ม9ไม่มี73แต้ม0 74แต้ม1 75แต้ม2ไม่มี76แต้ม3 77แต้ม4นะครับ81แต้ม9ไม่มี86แต้ม4 87แต้ม5 91แต้ม0 92แต้ม1นะครับ93แต้ม2ไม่มี94แต้ม3 95แต้ม4 96แต้ม5 97ก็แต้ม6ครับ01ก็มีแต้ม1 06ก็มีแต้ม6 07ก็มีแต้ม7 21ก็มีแต้ม3 26ก็มีแต้ม8 27แต้ม9ไม่มีนะครับ31มีแต้ม4 36แต้ม9ไม่มี37แต้ม0นะครับจะที่แรกว่าเป็นตัวแบบนี้นะครับ นะครับเนาะ จะได้เป็นแบบนี้นะครับเลขคู่นะครับเนาะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27เอา1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 27คู่นะครับ ตัวที่วงสีแดงเนาะ27คู่นะครับ ตัวที่วงสีแดง27คู่นะครับงวดนี้ นะครับ ตัวที่เข้าแต้มนะครับเอารุ่นบนล่างนะครับ งวดที่ผ่านมานั้นเลขเด่นของเขามันมานำกัน ถ้ามันมาด้วยกันมันจะมาข้างเดียวนะครับถ้ามันไปคนละทางกันมันตัวนึงไปบนตัวนึงไปล่างเนี่ยเราก็จะได้บนล่างนะครับเอางวดนี้ก็รุ่นบนล่างนะครับเนาะเลขสวยนะครับ ในงวดนี้ก็นะครับผมเอาสำหรับในคลิปนี้นะครับ ผมเป็นเจียวเพียงสำนีเนาะในชุดนี้นะครับ งวดวันที่20นะครับ ก็คือวันศุกร์นะครับงวดวันศุกร์วันที่20นี่ทั้งหมดนี่36คู่เท่าเดิม27คู่วงสีแดงนะครับ เดี๋ยวเราจังมา จับคู่เด่นนะครับเนาะเดี๋ยวเราสิมาแต้มสีนะครับ แต้มสีกับเขานะครับนะในงวดใน สองงวดที่ผ่านมาเนี่ยก็แต้มสีเข้าเนาะนะครับแต้มสองสามงวดอะสามงวดสามงวดมานี่แต้มสีเขานะครับ ตัวที่แต้มสีนะครับ เดี๋ยวเราก็สีมาคัดตัวเด่นนะครับสำหรับในงวดนี้ออกมาเป็นชุดนี้เลยนะครับเนาะเอาขอให้ทุกคนโชคดีเหมือนเดิมนะครับชุดนี้เป็นสูตรไส้เหล้านะครับเพื่อนเนาะสูตรไส้เหล้าได้นะครับเพื่อนเนาะนะครับผม ต้องถูกอย่างเดียวเท่านั้นนะครับเนาะนะครับ ต้องถูกเท่านั้นนะครับ อย่างอื่นไม่มีนะครับ ไม่มีต้องถูกเท่านั้นนะครับผมเอาสำหรับคลิปนี้ไว้เพียงสำนีลาเพื่อนไปเลย สวัสดีครับ